ทีมชาติไทยเรานั้นได้มีการก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2458 ในนามคณะฟุตบอลสำหรับชาติสยาม ซึ่งถ้านับอายุจนถึงตอนนี้ก็ราวๆ100 กว่าปีแล้วนะครับ และทีมชาติไทยของเราได้มีการใช้งานโค้ชมาแล้วมากมาย ทั้งที่เป็นคนไทยและโค้ชต่างชาติ และคลิปนี้เราก็ยังอยู่กันในช่วงของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน หรือว่า AFF Suzuki Cup แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับกระผมรบกวนเวลาท่านผู้ชมสักเล็กน้อย ช่วยกดปุ่มไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช anel เราด้วยนะครับ ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน ที่ทีมชาติไทยเราได้เข้าร่วมตั้งแต่ปี 1996 จนถึงปี 2018 เราได้มีการเรียกใช้งานโค้ชต่างชาติในรายการนี้มาแล้ว 6 ราย เรามาดูกันครับว่าจะมีใครบ้าง แต่ละคนทำทีมชาติไทยในรายการนี้เป็นอย่างไร และใครได้สัมผัสถ้วยแชมป์ใบนี้ไปแล้วบ้าง ไปติดตามกันครับ โค้ชปีเตอร์วิท ถือว่าเป็นโค้ชทีมชาติไทยที่สร้างชื่อให้กับตนเองเป็นอย่างมาก ในการคุมทัพช้างศึกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ สำหรับปีเตอร์วิทอดีตดาวยิงสโมสรแอสตันวิลล่าเป็นนักเตะผู้ทำประตูชัยให้กับสิงห์ผงาดคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพเมื่อปี 1981 เคยติดทีมชาติอังกฤษมาแล้วเมื่อปี 1981 ถึงปี 1984 และโค้ชจากเมืองผู้ดีคนนี้ได้เข้ามารับหน้าที่เป็นกุนซือทีมชาติไทยเมื่อปี 1998 จนถึงปี 2003 โดยผลงานการคุมทีมช้างศึกของปีเตอร์วิทในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน หรือว่าซูซูกิคัพ เขาคุมทีมชาติไทยเป็นแชมป์ได้เมื่อปี 2000 ซึ่งเมื่อก่อนก็ยังใช้ชื่อเป็นไทเกอร์คัพตามผู้สนับสนุนหลักอย่างเบียร์ไทเกอร์จากประเทศสิงคโปร์อยู่นะครับ และป้องกันแชมป์ได้เมื่อปี 2002 ซึ่งเป็นโค้ชต่างชาติเพียงคนเดียวที่พาทีมชาติไทยเป็นแชมป์และคว้าดับเบิลแชมป์ได้ในตอนนี้ โค้ชซิกกี้เฮล กันยายนปี 2004 ทีมชาติไทย import โค้ชต่างชาติจากเยอรมนีที่มีชื่อว่าซิกกี้เฮลเข้ามาคุมทัพช้างศึก โดยอดีตนักเตะทีมชาติเยอรมันรายนี้เคยมีประสบการณ์คุมทีมชั้นนำอย่างชาลเก้ ดินาโมเดรสเดน กัมบะโอซาก้าในประเทศญี่ปุ่น รวมถึงชาติเล็กๆอย่างไอซ์แลนด์และมอลตา โดยหน้าที่ของเฮลนั้นคือการพาทีมชาติไทยป้องกันแชมป์ที่ประเทศมาเลเซียให้จงได้ในเดือนธันวาคมปี 2004 แต่ทว่าผลงานที่มาเลเซียกลับเลวร้ายกว่าที่เราคิด เมื่อซิกกี้เฮลที่ขนนักเตะดาวรุ่งอายุ 20-24 ปีไปทำศึกค่อนทีม และพวกเขาก็สร้างผลงานได้ไม่ดีเลย พวกเขาตกรอบแรกกลับมา เป็นครั้งแรกที่เราตกรอบโดยที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทำเอาศรัทธาแฟนบอลไทยที่ไม่ดีอยู่แล้วในตอนนี้ยิ่งเสื่อมลงไปอีก สำหรับทีมชาติไทยชุดนั้นมีเทิดศักดิ์ใจมั่นและนิเวศศิริวงศ์เพียง2คนเท่านั้นที่อายุเกิน 24 ปี ส่วนรายอื่นๆก็คือดาวรุ่งที่ทำผลงานได้ดีในสโมสรในช่วงนั้นทั้งสรายุทธชัยคำดี สาริฟสายนุ้ย ศักดาเจิมดี นฤทธิ์ทวีกุล ยุทธจักรก้อนจันทร์ ปิยวัฒน์ทองแม้น และกิติศักดิ์ศิริแว่น โดยในรอบแรกนั้นเก็บได้เพียง 7 แต้มจาก 4 เกม จากผลเสมอทีมชาติพม่าไป 1-1 ชนะติมอร์เลสเต้ไป 8-0 แพ้มาเลเซียไป 1-2 และชนะฟิลิปปินส์ในเกมสุดท้ายไป 3-1 ทีมชาติไทยที่ตกรอบแรกจากอาเซียนคัพได้ไม่นานก็จะเปิดบ้านที่สนามราชมังคลากีฬาสถานต้อนรับการมาเยือนของทีมระดับโลกอย่างเยอรมนี โค้ชปีเตอร์รีดนี่คือกุนซือทีมชาติไทยที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนที่เขาได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นให้กับทีมชาติไทยซึ่งยุคของปีเตอร์รีดเป็นยุคที่แฟนบอลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทีมชาติไทยในยุคนั้นเล่นกันได้ดีและระบบทีมเวิร์กยอดเยี่ยมจริงๆโดยอดีตกุนซือชาวอังกฤษของสโมสรซันเดอร์แลนด์และลีดยูไนเต็ดเริ่มต้นคุมทีมชาติไทยเมื่อเดือนกันยายนปี 2008 ปีเตอร์รีดมีเวลาเตรียมทีมกว่า 3 เดือนภายใต้ความกดดันต่างๆแต่แล้วเขาก็พาทีมชาติไทยผ่านเข้าชิงชนะเลิศ AFF Suzuki Cup 2008 ได้สำเร็จด้วยรูปแบบทรงบอลที่ดูดีมีอนาคต โดยในรอบแรกนั้นพวกเขาชนะรวดทั้ง 3 นัดเริ่มจากในนัดแรกนะครับชนะเวียดนาม 2-0 ชนะลาว 6-0 และชนะมาเลเซียไปถึง 3-0 โดยยิงได้ถึง 11 ลูกแถมไม่เสียประตูเลยสักประตูและผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย และทีมชาติไทยสามารถเอาชนะอินโดนีเซียทั้งไปและกลับได้แต่ทว่าในเกมรอบชิงชนะเลิศของทีมชาติไทยกลับโดนพิษสงของเลคองวินเล่นงานโดยเป็นคนยิงประตูใส่ทีมชาติไทยทั้ง2นัดทำให้ทีมชาติเวียดนามเอาชนะทีมชาติไทยไปด้วยสกอร์รวม 3-2 ส่งผลให้ทีมชาติไทยได้เพียงแค่รองแชมป์เท่านั้นและทัพดาวทองก็กลายเป็นแชมป์รายการนี้ครั้งแรกอีกด้วย ไบรอัน ล็อบสัน กัปตันผู้ยิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษเข้ามารับตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยเมื่อเดือนกันยายนปี 2009 132 ล้านบาทคือค่าตอบแทนของไบรอัน ร็อบสันที่จะได้รับหากคุมทีมชาติไทยครบสัญญา 4 ปี ร็อบสันจะได้รับค่าเหนื่อยในการคุมทีมชาติไทยถึงปีละ 600,000 ปอนด์หรือประมาณ 33 ล้านบาทในขณะนั้นแต่ทว่าผลงานของอดีตเฮดโค้ชสโมสรมิดเดิลสโบรและเวสต์บรอมวิชอัลเบียนกลับไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้เลยทีมชาติไทยกลายเป็นทีมที่เล่นบอลไร้จินตนาการขาดความกระหายในยุคหนึ่งไม่มีประสิทธิภาพใดๆหลงเหลืออยู่เลยทั้งเกมรับและเกมรุกในซูซูกิคัพปี 2010 ไบรอัน ร็อบสันก็สร้างผลงานอย่างย่ำแย่เป็นปีที่แฟนบอลไทยต่างเจ็บช้ำและโดนดูถูกจากผู้คนที่มีอคติเป็นจำนวนมากโดยเขาพาทีมชาติไทยตกรอบแรกอย่างน่าเหลือเชื่อ ชนิดต้องไล่ตามตีเสมอทีมชาติลาว 2-2 ในเกมแรก ก่อนเสมอกับมาเลเซียไป 0-0 และโดนจุดโทษท้ายเกม 2 ครั้ง จนพ่ายแพ้ต่ออินโดนีเซียในนัดสุดท้าย ถึงแม้ว่ามันจะจบลงอย่างนั้น ก็ไม่ได้ทำให้แฟนบอลไทยที่รักฟุตบอลไทย และมีฟุตบอลไทยในสายเลือดหันหลังกลับ แฟนบอลไทยเจ็บมาเยอะครับ จากคำดูถูก เหยียดหยาม จากคนในชาติเดียวกัน แต่พวกเขาก็ยังอดทน อดกลั้น เดินหน้าต่อมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะทุกคนต่างเชื่อในสิ่งเดียวกัน ว่าสักวันหนึ่งทีมชาติไทย เราจะไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดและยิ่งใหญ่ให้ได้ วินฟรีด เชฟเฟอร์ วินนี่ กุนซือชาวเยอรมัน พกดีกรีระดับโลกมาเต็มกระเป๋า เขาเคยคุมทีมดังในเยอรมันบ้านเกิดหลายทีม ทั้งคาสลูและสตุตการ์ด ก่อนที่จะไปโด่งดังสุดขีดกับทีมชาติแคเมรูน โดยพาทีมหมอผีผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกปี 2002 รวมถึงการคว้าแชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพปี 2002 บวกกับรองแชมป์ฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นคัพปี 2003 นั่นมันจึงเป็นที่คาดหวังจากแฟนบอลว่าเขาจะมาช่วยกู้วิกฤตฟุตบอลไทยได้ และในปลายปี 2012 วินนี่ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะคว้าแชมป์แรกกับทีมชาติไทยให้ได้ และเขาก็พาทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ AFF Suzuki Cup ได้สำเร็จ และทีมที่เราได้มาเจอนั่นก็คือทีมชาติสิงคโปร์ในรอบชิง ซึ่งเราเจอกันมาแล้วนะครับ1ครั้งเมื่อปี 2007 ซึ่งในปีนั้นเราทำได้แค่เพียงรองแชมป์ เกมแรกเป็นทีมชาติไทยที่บุกไปแพ้กับทีมชาติสิงคโปร์ไป1-3 ทำให้เกมที่ 2 เราต้องกลับมาแก้เกมกันอย่างหนัก และต้องกลับมาชนะสิงคโปร์ในบ้านตัวเองให้ได้ นัดที่ 2 นั้น เกมเป็นของเจ้าบ้านอย่างทีมชาติไทยนะครับ พวกเขาบุกเข้าโจมตีทีมชาติสิงคโปร์อย่างหนัก และมาได้ประตูขึ้นนำจากกฤติเขียวสมบัติ เหลือเพียงแค่อีกประตูเดียว เราก็จะเป็นแชมป์ แต่เราทำไม่สำเร็จครับ ยิงประตูเพิ่มไม่ได้ทำให้สกอร์รวมเราแพ้สิงคโปร์ไป2-3 และหลังจากนั้นอาการของทีมชาติไทยเราก็มีแต่ทรงกับสุดเรื่อยมา milovan ราเยวัช หลังจากที่ได้แยกทางกับโค้ชซิโก้ทางสมาคมฟุตบอลไทยที่นำโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง ประมุขฟุตบอลไทยก็ต้องการความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และหวังว่าจะพาทีมชาติไทยให้ประสบความสำเร็จได้ และแล้วสมาคมฟุตบอลไทยก็ได้มีการจรดประกาศเซ็นสัญญากับอดีตกุนซือทีมชาติกาหน้า โดยรายวัฒน์ฝากผลงานโดยการคุมทัพดาวดำผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2010 ที่ประเทศแอฟริกาใต้มาแล้ว โดยผลงานในการคุมทีมชาติไทยตั้งแต่ที่ได้เข้ามาทำหน้าที่จนถึงปัจจุบัน ถือว่าเขาสร้างผลงานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ได้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นของทีมชาติไทยมากมาย และสร้างสไตล์ใหม่ให้กับทีมชาติไทยที่มีเอกลักษณ์มากขึ้น และในรายการซูซูกิคัพเป็นทัวร์นาเมนต์แรกที่รายวัฒน์ต้องสร้างความเชื่อมั่น และสร้างผลงานให้แฟนบอลไทยได้เห็น ถึงแม้จะขาดผู้เล่นตัวหลักของทีมชาติไทยไปหลายคน แต่เขาได้หานักเตะที่มีฟอร์มดีจากในลีกมาทดแทน และผลงานในรอบแรก เปิดบ้านเอาชนะทีมชาติติมอร์เลสเต้ไป 7-0 ตามด้วยเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไป 4-2 และบุกไปเสมอกับทัพเดอะอัสคาวทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 1-1 ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเป็นจำนวนมาก นัดสุดท้ายของรอบแรก ทีมชาติไทยเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไป 3-0 แข่งไป 4 นัด ชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด เก็บได้ 10 คะแนน สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ และนัดต่อไปเป็นนัดสำคัญที่ทีมชาติไทยต้องทำให้ได้ เมื่อรอบรองเราต้องออกไปเยือนทีมชาติมาเลเซีย ที่สนามบูกิจจาริว รังเหย้าสุดฮาฤโหดของเสือเหลือง เพื่อโกยทางเข้าสู่นัดชิงต่อไป มาเอาใจช่วยกันครับ ว่าเราจะสามารถเข้าชิงชนะเลิศได้หรือเปล่า มาเลเซียจักเป็นผู้ให้คำตอบ และรายวัฒน์เขาต้องคว้าแชมป์ในครั้งนี้มาให้ได้ มันจะได้เป็นใบเบิกทางสู่รายการใหญ่อย่างเอเชียนคัพ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ Nakhasia TV ไม่ได้ขออะไรจากท่านผู้ชมมาก ขอแค่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยคนละ 1 เมนต์1ไลค์ก็พอครับ นอกจากเสียงเชียร์แล้ว สิ่งที่นักเตะไทยทุกคนอยากได้ นั่นก็คือกำลังใจจากทุกคน อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเอามาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอความสุขจงอยู่คู่กับพี่น้องแฟนบอลชาวไทยทุกๆคน สวัสดีครับ